พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ปวงประชามหาปีติ ใต้ร่มพระบารมี แปดสิบห้า พรรษา มหาราชัน
นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ร้อยเรียงความประทับใจในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกบทความของสมาชิกรัฐสภาไว้ว่า นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นพระราชสัตยาธิษฐาน ที่พระราชทานแก่ปวงประชาชนชาวไทยทั้งมวล และนับจากวันนั้นจบกระทั่งจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า หกสิบ ปี ที่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ได้ประจักษ์แจ้งในพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจในทุกด้าน และโครงการในพระราชดำริทุกโครงการ ล้วนแล้วแต่จะก่อกำเนิดขึ้น เพื่อเป่าปัดความทุกข์ยากของอาณาประชาราษฎร์ และขจัดปัญหาของประเทศ เพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรอย่างแท้จริง ภาพการเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วประเทศทุกพื้นที่ แม้ท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกล เป็นภาพแห่งความประทับใจของผู้คนทั่วทั้งโลก ที่ได้เห็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงละทิ้งความสะดวกสบายส่วนพระองค์ ฝ่าแดดฝ่าฝน ฝ่าฝุ่นละออง แม้ทรงตรากตรำพระวรกายเพียงใด ก็มิทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยากและปัญหาอุปสรรคใดๆ มีพระราชประสงค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปสัมผัสใกล้ชิดราษฎร เพื่อนำความกินดีอยู่ดีไปสู่ประชาชนของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้พระราชทานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ราษฎร และเป็นภูมิคุ้มกันในการสร้างความเจริญอย่างยั่งยืน และมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ ดิฉันมีความภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์ที่เหนือมหาราชใดในโลก เมื่อดิฉันได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดิฉันถือว่าเป็นมงคลของชีวิต และเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลเหนือสิ่งอื่นใด ดิฉันจึงจะขอโอกาสนี้ดำเนินการตามรอยเบื้องพระยุคลบาท จะปฏิบัติหน้าที่บริหารบ้านเมือง โดยยึดถือประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน และผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ตลอดจงจะมุ่งมั่นสร้างความปรองดองในสังคม เพื่อให้ประเทศไทยมีความสงบสุข และเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงสมรรัตน์ ชีระพงศ์ โรงเรียนท่ายางวิทยา จังหวัดเพชรบุรี บันทึกความของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับชมรมคนรักในหลวงเมืองเพชรและคณะครูนักเรียนของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีร่วมผลิตรายการ